ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม Marvel Super War และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวสกินตัวละครนะครับ จะเป็นสกินของเจ้าตัวละครโลกิที่จะมีสกินที่มีชื่อว่า Lady Loki นะครับ ซึ่งเป็นสกินที่ผมเห็นแล้วผมชอบเลยนะ ก็เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโลกิมันจะเป็นตัวละครผู้ชายใช่ไหมล่ะครับ แต่พอมาในสกินนี้กลายเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากๆนะ ผมยังไม่เคยเห็นตัวละครที่เปลี่ยนสกินแล้วก็เปลี่ยนเพศไปด้วย จากเกม MOBA เกมไหนที่ผมเล่นอยู่เลยนะครับ ก็จะมีเกมนี้เกมแรกนั่นแหละที่ผมได้เห็นนะครับสำหรับเจ้าโลกิในสกินนี้เผื่อว่าหลายคนถามหาว่าเราจะได้มาจากไหน เราจะได้มาจากแพ็คอันนี้นะครับ Battle Pass หรือว่าคำสั่งลบฮีโร่ศูนย์ศูนย์สามนี่เองนะ ถ้าเราซื้อแล้วก็เล่นจนถึงเลเวลหกสิบเนี่ย เราก็จะได้สกินโลกิมาใช้กันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับสกินโลกิ ส่วนสกินโลกิอันนี้เป็นร่างผู้หญิงเนี่ย ถ้าใครถามผมว่าร่างผู้หญิงมันได้มาจากไหน ถ้าตามใน comic ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะได้มาจากตัวละคร Lady Sif นะครับ เหมือนว่าจะไปเอาร่างของ Lady Sif มาเป็นร่างของตัวเองนะครับ ส่วนเจ้า Lady Sif ก็มีในเกมด้วยนะ อยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ โมเดลหน้าตาตัวละครก็คล้ายๆกันนะครับ แต่ก็อย่างว่าเกมนี้ตัวละครหลายๆตัวมันก็หน้าตาคล้ายกันอยู่แล้วนะครับ ก็ใต้ผมยกตัวอย่างก็จะเป็นกัปตันอเมริกากับทอนะครับ ทออยู่ไหนเนี่ยอาทอร่าง Infinity War นะครับ ที่จะหน้าตาคล้ายๆกันมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรานอกเรื่องไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเจ้าสกินโลกิตอนอยู่ในเกมแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับ ในคลิปนี้ผมขอข้ามรายละเอียดสกิลไปเลยแล้วกัน เราก็มาอยู่ในเกมกันนะครับกับตัวละครโลกิในร่างผู้หญิงนะ ซึ่งในร่างผู้หญิงจากที่ผมได้ดูเนี่ยความเปลี่ยนแปลงของมันที่หายไปนะครับ นั่นก็คือไม้เท้านะจะกลายเป็นถือลูกบอลเวทแทนนะครับ สกิลแรกที่จะอัพมาก่อนเนี่ยผมแนะนำให้อัพสกิลสามมาก่อนนะครับ เหตุผลง่ายๆก็เพราะว่ามัน cooldown ไวกว่านะอ่ะเผื่อว่าใครอยากเห็นท่าตัวละครเดี๋ยวผมจะกดให้ดูแล้วกัน ถ้าตัวละครจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าร่างผู้ชายมันเป็นประมาณไหนนะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ แทบจะไม่ได้เล่นโลกิเลยในซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสองฉีดไปครับ แรงอยู่นะ สกิลสามมันอะเจอกับพี่สาวตัวเองนะ น่าจะเป็นพี่สาวบุญธรรมนะครับ ถ้าจะเรียกให้ถูก อืม เหมือนว่าเจ้าตัวละครเฮล่าตัวนี้จะเอาเรื่องอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาทำเกียร์เกียร์หน่อยละกัน แปลงร่างเป็นคีปนะครับ โอเค ตัวนี้ละกันนะ ต้องอย่าแตกแถวนะครับ แช่แข็งแล้วก็ฉีดนะครับผม แล้วเราก็ถอยนะ สกิลเสร็จถอยนะครับ อย่าไปเขาตีมาก
Protect Doctor Strange.
แช่ไม่โดน ถ้าโดนน่าจะตายนะ เรียบร้อยครับผมตายไป เออแล้วก็เวลาเจ้าเฮล่ามันกลางหนามเนี่ยเราอย่าพยายามวิ่งออกนะ ถ้าวิ่งออกเราจะติดสตันนะครับ พยายามยืนสู้ในวงนั่นแหละ แต่ถ้าบางจังหวะมันต้องวิ่งวิ่งออกจริงก็แนะนำว่าให้บิงไปนะครับ ถ้าเลือดเราน้อยนะ ก็ถือว่าเอฟเฟกต์อะไรไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะ ครับ
Let us gather elsewhere.
อาจจะเปลี่ยนแปลงแต่ผมดูไม่ออกก็ได้ เพราะผมไม่ได้เล่นโลกิร่าง original ของมันเลยนะครับ ปลอมเป็น creep ตัวเล็กต่อ ผมว่าปลอมเป็น creep เนี่ยเนียนสุดแล้วนะ ถ้าเราไปปลอมเป็นพวกเสือเซอร์เทอร์อะไรพวกนี้เนี่ย แล้วไปเดินข้ามเลนมันจะไม่เนียนนะครับ <laughs> แต่คงไม่มีใครทำนะ
Retreat.
แช่แข็งไปครับ ฉีด ฉีด เจ็บอยู่นะนั่นน่ะ ก็ครึ่งหลอดอะครับ เดี๋ยวดักแกงเขาต่อเลยกัน ผมว่าเฮล่าคนนี้เขาจะเดินไปเดินมาบ่อยอยู่นะ
Retreat.
รอบนี้เขาจะเดินอ้อมหรือเปล่า อ๋อไม่อ้อมนะครับ อืม รอบนี้เขาเอาเว้ย ยืนตีไปครับผม
Mister
เพื่อนมาแล้ว ฆ่ามันเพื่อน อืม สวย <laughs> ดึงเอาไว้ครับ ผมเห็นบีดวิ่งมาจากใน minimap เล็กๆนะ ก็พยายามดูด้วยนะครับเวลาเราเล่น
Let us gather elsewhere.
ก็ผมบอกตลอดแหละว่าให้ดูนะ ใน map เล็กๆ ว่ามีใครอยู่ตรงไหนอะไรบ้างนะครับ แต่ว่าเลนล่างเราจะโดนกดหนักมาก เลยนะครับก็จะว่าไม่ได้เนาะ
I need help.
ฝั่งตรงข้ามเป็น vision ด้วยนะ
Hold on, I'll support you.
ตอนนี้ต้อง เคลียร์ creep ก่อนเขามาสองตัว
<laughs> Now you see me.
เดินต้องอย่าแตกแถวนะครับ
Now
เดี๋ยวเขารู้
don't.
อ๋อ เฮล่าไปอยู่นู่นแล้วนะ
An enemy hero has been defeated.
เอ้ย พ็อกซิมามิดไนท์ พ็อกซิมามิดไนท์ฆ่ามดเหรอเมื่อกี้
Made your last
ulti เหมือนจะเปลี่ยนนะครับ จาก ร่างผู้ชายมันจะเป็นตัวละครผู้ชายเนาะมายืนเรียงๆกันนะครับ
Enemy hero missing.
สร้างวงแหวนเวท
They forget I am the
แล้วเกมนี้ผม ยังไม่ได้เดินไป gank เลนไหนเลยนี่หว่า ก็เดิน gank หน่อยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเพื่อนร่วมทีมจะด่าว่าเราแช่เลน หิวให้เพื่อนหน่อย แต่น่าจะไหวอยู่แหละมั้ง เพราะว่าเลนล่างเป็นตัวละครอย่างด็อกเตอร์สเตนนะครับ เคลียร์ creep ค่อนข้างไวเลยแหละ
Enemy hero missing.
แต่ตอนนี้มดมาดัน creep กลางเราต้องรีบกลับไปกันก่อนนะครับ มดนี่เผลออยู่กับป้อมไม่ได้นะ แปลงร่างตีแป๊บเดียวป้อมก็แตกแล้ว แล้วร่างร่างแยกของเราก็เปลี่ยนด้วยนะครับ เป็นผู้หญิงเหมือนกัน เปลี่ยนโมเดลตัวละครไปเลยนั่นแหละ ถ้าพูดง่ายๆ เลนล่างเราเสียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่างว่าแหละเกมนี้เลือกตัวไม่ค่อยสมดุลสักเท่าไหร่ มีตัว damage เวทมนต์สองนะครับ นักฆ่าสองตัว แล้วก็ carry หนึ่ง แต่หมอเราก็เอาเรื่องอยู่นะ
Defeated. An enemy hero has been defeated.
Now you see
Double K O.
Now you don't.
ตอนนี้เนี่ยผมต้องทำหน้าที่เป็นตัววิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ในการมาเคลียร์ creep นะครับ ไม่งั้นป้อมแตก
You've made your last
น่าจะแตกแล้วมั้ง แตกพอดีนะครับ กันไม่อยู่ เราจะตายด้วยไหมเนี่ย ไม่ เรายังไม่อยากเสีย passive แกล้งตายนะครับ
An enemy
ถึงแม้ว่ามันจะเป็นร่างผู้หญิงอยู่แต่ skill มันเหมือนเดิมนะครับ passive อะไรต่างๆก็เหมือนเดิม ไอ้เรื่องแกล้งตายเรื่องหลอกลวงเนี่ย <laughs> โลกิถนัดอยู่แล้วนะครับ แปลงเป็นฮอกอายหน่อยครับ แต่มันลุมมดนี่ก็ตายยากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ย แต่น่าจะเสร็จเรานะครับผม โดนแช่แข็งก็ไม่รอด ช่วยเพื่อนเอาป้อมบนก่อนแล้วกัน แปลงเป็นบีดดีกว่าครับ เขาจะได้ไม่กล้าพุ่งใส่เรานะ
Has been destroyed.
แช่แข็งกับตันได้นะครับผม ulti ไปบีด damage เสริม ตายไหมโอเคครับผมตายพอดี ต่อไปแมนทิสเหลือ sup ตัวเดียวไม่มี damage ก็ตายตามไปอีกตัวนะครับ
Rampage.
เดี๋ยวแปลงร่างเป็นฮอกอายหน่อยแล้วกัน เอ้ย มด โอ้โห มดแอบอยู่ในป่าผมไม่เห็นได้ไงเนี่ย มัวแต่จะไปเล็งนะครับผมว่าจะวางน้ำแข็งยังไงให้โดนเฮล่านะครับ อืม เกือบตายแล้วกลับเลยนะครับ แบบนี้เดี๋ยว passive ตายเกิดจะเสียฟรีนะ
Let us gather elsewhere.
ถ้า warp ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็เปลี่ยนแหละผมว่าเพราะว่าร่างผู้ชายมันถือไม้เท้าเนาะ
Retreat.
อ้าวมด มดเข้าอย่างนี้ก็น่าจะตายนะครับ ฝั่งเรายืนอยู่กันเยอะเลยแหละ
Destroy them and have done.
Victory streak.
อุ้ยตรงนี้ไม่ไหวครับผม โดนโถมโดนอะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย แปลงเป็นตัวเลือดน้อยๆนะครับ
Double K O.
นี่ไงตายไปนะครับ <laughs> ผมแปลงเป็นฮอกอายนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นเลือดผมเนี่ยเท่าตัวละครฮอกอายทีมผมที่เหลือน้อยเต็มที่ อ่าแล้วผมวาง skill สองทำไมเนี่ย เป็นทีมที่ตัวละครถึงแม้ว่าจะไม่มีความสมดุลนะครับ แต่แต่ละคนนี้เล่นกันดีมาก
An enemy turret has been destroyed.
แช่แมนทิสวาง ulti น่าจะตายไหมอืม ulti ช้าไปนะครับ น่าจะใกล้ตายแหละ โอ้ฮิวขึ้นมาก่อนนะครับ เสียดายเลยอ่ะกัปตัน โอ้โห <laughs> เขาล่อซื้อนะครับ ไม่ เอื้อตายไปครับผม เราไงดี เราไงดี เราเราเอาไงดีครับผม แปลงเป็นมิดไนท์แล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าจะแปลงเป็นใครแล้วเห็นมิดไนท์เลือดใกล้เต็มพอดีนะครับ
Legendary!
วางดักนี้น่าจะโดนแมนทิสอยู่นะครับ เอา ulti เราโดนกี่ตัวเนี่ย รอดอีกแล้ว เออไม่ใช่รอดนะครับ โดนหมอ skill เข้าไป ก็นึกว่าจะรอดอีกนะครับผม เฮล่ามันขยันวางอันนี้จริงๆเลย เอ้ยมด จังหวะนี้เราเสีย passive ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ดูนะมดมันมาเป็นตัวเล็กๆอะครับ แล้วก็มาแปลงร่างใหญ่ เพิ่งบอกให้ท่านผู้ชมพากันดู map นะครับ ผมดันไม่ได้ดูเอง เมื่อกี้มัวแต่กำลังเลงนะครับ ผมว่าจะแปลงร่างเป็น creep ตัวไหนดีนะ เลยไม่ได้ดูนะครับ แต่เราจะไม่อ้างมาก เกม สิบสอง นาทีแล้วนะครับ แล้วก็ score kill กันเยอะมากๆเลยนะ ยี่สิบหกต่อห้า นะครับ แต่ยังจบไม่ได้นะครับ เดี๋ยวทีมผมผมตายไปคนหนึ่งนะครับ อ๋อบีดตายสองนะครับ แล้วก็หมอกับฮอกอายตายไปคนละหนึ่ง จริงๆต้องเอาเสือนะ
Attack Leviathan!
เอาเสือจะได้ buff โจมตีนะครับ เวลา team fight จะได้ชนะง่ายๆ
Assemble. Things are never quite as they seem.
ผมแปลงเป็นเสือได้ปะเนี่ย แปลงได้นะครับ ผมวาง ulti วืดไปซะแล้ว มดอยู่นี่นะครับ มดอะแช่แข็งไปก่อน ฉีดไป เราไม่มีตัวแทงนะครับ ก็อาศัย skill เข้าออกเข้าออก
An enemy hero has been defeated.
กัปตัน
An ally hero has been defeated.
โอ้โห เราตามได้ไหมเนี่ย บีดได้อยู่ครับ ตัวเราวิ่งช้า
Nice assist.
น่าจะจบนะครับ เขาตายสี่เหลือใครเหลือมด
Victory streak.
มดอยู่นู่นด้วย น่าจะจบไว้แหละ
Shut down.
ชนะได้แบบงงๆนะครับ แต่ก็ถือว่าไม่งงอะไรเพราะทีมเราเล่นดีอยู่ เฮ้ย เฮล่าเกิดพอดี เฮล่าเกิดมาก็ต้องฆ่านะครับ ติดน้ำแข็งงี้
Surprise!
โอ้ยมดอีกแล้ว มด
Nice assist.
นี่ไงมดตายไปครับ
Rampage.
วิชั่นเล็ง วิชั่นเล็ง skill อยู่ โอ้โห ตายนะครับผม
Hero has been defeated.
นี่แหละอยากจบบ้านมากเกินไปนะครับ
Attention!
ตอนนี้เหมือนว่าทีมเราจะพยายามเอาเซอร์เทอร์นะครับ แต่มดเขามาโซนๆไว้อยู่นะ ก็เลยเอาไม่ได้
Now you see me. Now don't.
มดเปิดมาแล้วนะครับ ทีมเขามีตัวเปิดอย่างมดนะ เออพูดไปพูดมาลิ้นจะพันได้ไงเนี่ย ลังแยกเราวิ่งไล่ไปครับ เกมเริ่มมา late แล้วนะ ของของเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับ ทำให้จังหวะ fight เนี่ย ค่อนข้างยากกับทีมผมที่ไม่มีแท้งเลยนะครับ มันมีแต่ตัวบางๆนั่นแหละ ไม่รู้ว่าใครจะเข้าไปรับ damage แทนใครก่อนนะ เราแช่โดนกัปตันนะครับเมื่อกี้
Enemy hero has
แต่เหมือนกัปตันจะรอดไป
Die?
Nice assist.
Double K O. An allied hero has been defeated.
อืม ว่าจะแช่แข็งมดนะครับ แต่บังเอิญว่าเมื่อกี้มดเขาวาร์ปเข้าประตูหมอไปโผล่ไหนก็ไม่รู้นะ อ๋ออยู่ตรงนี้นะครับ
Victory streak.
โอ้โห
Surprise! You're dead.
จังหวะนี้ผมไม่น่าจะรอดแล้วแหละ เอือตายครับผม เกิดเลยแล้วกัน เพราะว่าเขาก็เลือดน้อยพอๆกับผม เขาจะไล่มาหรือเปล่า ไม่รู้จะไล่มาไหมครับผม ผมหนีก่อนแล้วกัน แปลงร่างเป็นหมอแหละ เพราะว่าหมอน่าจะเลือดเต็มอยู่นะครับ ฮอกอายโดนยกนะครับ มีแนนตีหน่อย สวย
Nice assist. An enemy hero has been defeated.
ฮิวเลือดให้ไม่รู้ว่ารอดหรือเปล่าแต่ฮิวไปก่อนนะครับ
An ally hero has been defeated. An enemy hero has been defeated.
มดตัวเล็กไม่รู้ว่าผมฉีดเขาโดนหรือเปล่านะ แต่น่าจะรอดไปแหละ เดี๋ยวผมไปช่วยบีดก่อนแล้วกัน
Rampage.
ทำ damage ใส่มันเพื่อน เรา ulti ไว้อยู่ เจ้าตัวละครเฮล่าถ้าเราหนีจากมันเขาจะได้เลือดนะครับ
Shut down.
จะตายแล้วมิดไนท์ฆ่ามัน
Amazing.
โอ้โหเลือดเหลือยี่สิบ สิบหก รอดมาได้ไงเนี่ย สามห้าแล้วนะครับ เด้งขึ้นมาแล้ว ไปลุมมันนะครับผม แล้วเขาก็ skill สองของเฮล่าอย่างที่รู้นะมันจะดูด ดูดแล้วก็ติดไอ้ฐานะนั้นอะแล้วมันก็จะได้เลือดเพิ่มขึ้นมา ทำให้เราที่เลือดน้อยๆกันอยู่แล้วไปลุมนะครับ ก็เลยตายกันหมดเอง ตันเขาจะเอาเซอร์เทอร์นะ มิดไนท์เข้าไป รบกวนนะครับ ก็เลยตายไป ส่วนตอนนี้ก็เหลือแค่ผมกับหมอนะครับแล้วหมอลัดมาได้ด้วย ถือว่าทำได้ดีนะครับ จังหวะนี้ สุดยอดจริงๆนะครับ หมอคนนี้รู้สึกว่าเขาจะเล่นเป็นเกมแรกเลยนะ ตอนที่ผมกดดูเขาก็ศูนย์คะแนนเหมือนผมนะครับ
Let us gather.
โลกินี่ตั้งแต่เกมเปิดผมยังไม่ได้จับเลยนะ อาจจะได้จับเป็นบางเกมนะครับ แต่ก็เป็นการทดลองเท่านั้น เลยไม่ได้ขึ้นคะแนนขึ้นมานะครับ
Attack Ant-Man.
An allied turret has been destroyed.
เอาแล้วทำไมจังหวะนี้ support เขาถึงเดินคนเดียวเหรอครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ เพื่อนแมนทิสของเขาไปอยู่เลนบนกันหมดนะครับ
Hero has been defeated.
แต่เหมือนว่าเซอร์เทอร์ที่ปล่อยไปเลนบนนี่จะฟรีนะครับ
Odin's son too.
ก็ไม่รู้ว่าใครมายืน warp ตรงนี้นะ ก็ตายไปนะครับสำหรับตัวละครเฮล่า เอาสิแล้วกดดวงตาอากาโมโต้นะครับ ย้ายข้ามมิติไป ตอนนี้ต้องจบแล้วเหรอครับ เพราะเขาตายสี่ creep เลนบนดันด้วย แต่เพื่อนเราไม่ดัน creep ไปงั้นเราดันให้แล้วกัน
An enemy hero has been defeated.
มดก็ตายนะ เอ้ยไม่ใช่มดสิ วิชั่นก็ตายนะครับ แบบนี้น่าจะจบ ว่าแมนทิสเกิดมาน่าจะกันอะไรไม่ได้มากนะครับ
An ally hero has been defeated.
I'll attack the enemy.
ยี่สิบเอ็ด นาทีจะ ยี่สิบสอง นาทีก็ ยี่สิบสอง นาทีพอดีนะครับ ที่เกมนี้จะจบสักทีนะ <laughs> โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เอ็ม วี พี ก็เป็นของ ด็อกเตอร์ Strange นะครับ เดี๋ยวมาดู damage ที่เราทำได้ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าสูงเกือบที่สุดในเกมนี้นะครับ เป็นรองแค่บีด หนึ่งพัน คะแนนเองนะ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Lady Loki นะที่เป็นสกินนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็เป็นสกินที่แปลกที่สุดเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่ามันเปลี่ยนจากเพศชายเป็นเพศหญิง แล้วก็เป็นตัวละครที่ยังเล่นสนุกอยู่ดีในการก่อกวนผู้คนนะครับ อันว่าคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เลยกัน ไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปเกม Marvel Super War เกมหน้าก็บ๊ายบายนะครับ